สวัสดีครับผม เค โอ แซด Street ฟุตซอลนะครับผมครับวันนี้มาพบกับร้อย technique สู่ความเป็นเทพแห่ง skill นะครับผมนะครับ technique ที่จะมาสอนวันนี้นะครับมีชื่อว่านะครับกระโดดบล็อกนะครับผมนะครับกระโดดหมุนตัวบล็อกนะครับผมนะครับลักษณะมันจะคล้ายๆเหมือนกับ technique นะซีดานนะครับผมนะครับซีดานเคยนะครับผมเพียงแต่ว่าในรูปแบบของ street เนี่ยเราจะกระโดด สับหมุนตัวนะครับ อยู่กับที่นะครับผมนะครับดูนะครับลักษณะการทำเป็นยังไงนะครับผมนะครับลักษณะการทำนะครับก็เป็นอย่างนี้นะครับผมนะครับ เห็นไหมครับ นะครับลักษณะการทำเป็นอย่างนี้นะครับผมถ้าปกติซีดานใช่ไหมครับเราก็จะปล่อยไปนะครับหมุนซีดานใช่ไหมครับ นี่มันจะปล่อยไปกับพื้นนะครับผมแต่ technique กระโดดหมุนตัวบล็อกเนี่ยของ street เนี่ยมันจะบล็อกไว้อยู่กับที่นะครับผมเพื่อเอาไว้ต่อการ move เหมือนเดิมได้นะครับนี่นะครับต่อ move ได้นะครับ นะครับ ครับ โอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูวิธีฝึกกันนะครับ ก่อนจะเริ่มเรียนนะผมนะฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปสอนตัวต่อๆไปด้วยนะครับผมครับฝากกดติดตามผมจะได้ไม่พลาดคลิปสำคัญสำคัญตัวต่อไปนะครับฝากกดแชร์นะครับผมเพื่อแบ่งปันให้ผู้อื่นได้ทราบเช่นกันนะครับผมนะครับสุดท้ายนี้นะครับขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนของเรานะครับผมนะครับลูกบอลวิกตอรี่นะครับผมนะครับหรือแม้กระทั่งรองเท้าฟุตซอลเอ็กซิสนะครับผมนะที่ได้มอบผลิตภัณฑ์ดีๆมาให้ใช้นะครับผม ขั้นแรกเลยนะครับผม นะครับเดี๋ยว ช่วงหลังเนี่ยนะครับ technique หลังเนี่ยอาจจะเพื่อความรวดเร็วในการทำนะครับผมนะอาจจะไม่ได้ถ้าไม่มีตัวอย่างมีอะไรอย่างเงี้ยมันช่วงนี้หาตัวอย่าง มันเยอะนะครับหาหาหายากมากนะครับผมนะครับคลิปมีเยอะมากเพราะฉะนั้นก็จะ ขอไม่เอาตัวอย่างมาให้ดูนะผมนะถ้าอันไหนมีก็จะเอามาใส่ให้เหมือนเดิมนะผมนะเพื่อ ได้รู้วิธีการนำไปประยุกต์ใช้นะครับผมนะครับส่วนอันไหนไม่มีก็ทำสอนเลยนะครับผมนะครับโอเคมาดูกันนะครับ แล้วถ้าคนถนัดขวานะครับผมนะครับให้ขึ้นด้วยซ้ายก่อนนะครับผมนะครับนะครับเหยียบบอลเนี้ยครับผมเหมือนมาเราได้บอลนะครับระยะขาก็ให้เป็นอย่างนี้นะผมว่าอย่าไปให้ขาตึงนะครับนะครับ นะครับทำขาให้เหยียบเต็มๆนะครับเหมือนเรานะครับผมกระโดดเหยียบบนบอลอย่างนี้นะครับผมนะครับ ถ้าอยู่ในกลางอากาศนะครับมันก็จะเป็นเหมือนเหยียบบอลอย่างนี้สลับขาก่อนนะครับผมนะครับสลับขาสลับขากับบอลเป็นอีกข้างหนึ่งก่อนนะครับผมนะครับคุณจับสลับขามาอย่างนี้ก่อนนะครับผมแล้วค่อยดึงไปบล็อกนะครับผม นะครับดูนะครับ ตรงนี้ก่อนได้นะผมนะครับเดินทางไปก่อนนะครับกระโดดนะครับกระโดดสลับขาปุ๊บบล็อก นะครับ ทั้งที่จริงๆครับมันต้องอยู่กลางอากาศพร้อมกันต่อเนื่องนะครับแต่ให้รู้จังหวะก่อนนะครับผมนะครับคนถนัดขวานะครับผมนะครับเหมือนมา ดูนะครับพอจับขวานะครับ นะครับอ่ากระโดดลอยตัวปุ๊บจับซ้ายได้แล้วก็บล็อกนะครับอ่าหมุนตัวนิดนึงนะครับ ดูด้านหลังนะครับผม นะครับถนัดขวา จับบอลได้นะครับผมนะครับกระโดดสลับขาปุ๊บจับได้บล็อก นะครับแค่นี้เองนะครับผมนะครับ อ่า เดี๋ยวตอนนี้จะทำให้ดูกลางอากาศช้าๆนะครับผมนะครับนะครับพอเรามาปุ๊บเหยียบบอลได้นะครับกลางอากาศเหยียบบอลได้แล้วค่อยกระโดดบล็อกนะครับปล่อยลงขาบล็อกแค่นี้เองนะครับผม นะครับ อ่าจับไม้นะครับผมอ่าดูด้านนี้บ้างนะครับผม บอลมานะครับเหยียบบอลปุ๊บกระโดดสลับขาบล็อก นะครับปล่อยมานะครับแค่นี้เองนะครับผมนะครับส่วนคนซ้ายนะครับก็ขึ้นด้วยขวาก่อนนะครับผมนะครับ จับกระโดดสลับขาบล็อกนะครับผม อ่าสลับต่อเนื่องนะครับจับเหมือนเดิมนะครับบนหัดซ้ายกับบล็อกนะครับผมนะครับก็เป็นอย่างนี้ครับผมบล็อกนะครับ บล็อกนะครับ ขวานะครับดึงบล็อกนะครับปล่อยจับดึงบล็อกนะครับ เห็นไหมครับก็ไม่น่าจะยากนะครับผมนะครับให้รู้วิธีกระโดดสลับขาบนบอลแล้วก็บล็อกนะครับผมนะครับทีนี้นะครับ มาดูนะครับเราสามารถต่อใน move ต่อก็จะเป็นลักษณะนี้ได้ครับหรือว่าเราจะไป create ต่อดูครับจากตัว stick นะครับพอมาหมุนกระโดดบล็อกก็ได้ นะครับหรือพอเราบล็อกเสร็จแล้วเราจะให้ต่อเนื่องเลยก็ได้ผมนะกระโดดบล็อกปุ๊บคืนกลับมานะครับเห็นไหมครับ เล่นต่อ move อื่นก็ได้นะครับผมนะหมุนกระโดดบล็อกนะครับหมุนปุ๊บกระโดดบล็อก นะครับผม เราวิธีการก็แค่พอเราบล็อกเสร็จแล้วใช่ไหมครับพอบล็อกเสร็จแล้วก็ปล่อยเราจะปล่อยบอลมาแล้วก็มาเล่น ด้วย technique อื่นๆต่อได้นะครับผมนะครับ คิดว่า technique นี้ก็ไม่ยากนะครับผมนะครับก็ลองนำไปฝึกใช้กันดูได้นะจริงๆแล้วนะครับรูปแบบพอเรารู้วิธีการบล็อกแล้ว เดี๋ยวจะมี นะครับคลิปต่อๆไปนะครับผมนะเอาวิธีการ กระโดด หมุนตัวกระโดดบล็อกเนี่ยนะครับเอาไปต่อเป็น technique อื่นๆ ไป mix เป็น technique อื่นๆได้อีกนะครับผมนะครับโอเคนะครับผมนะครับมีข้อสงสัยยังไงก็ทักมาสอบถามได้นะครับผมนะครับหรือคอมเมนต์มาได้นะครับผมนะครับไงก็วันนี้ลาไปก่อนนะครับผมนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับร้อย technique สู่ความเป็นเทพแห่ง skill EP หน้าครับผมสวัสดีครับ